สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ จะมาแนะนำครับรีวิวปัตตาเลี่ยน Deber Life นะครับ Professional Hair Clipper นะ เป็นปัตตาเลี่ยนที่ ออกมา สู่ท้องตลาดก็หลายรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมีสาย4 เมตร 5 เมตร นะครับก็ พอใช้ได้นะครับไม่ถึงขนาดว่าดีเลิศนะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่า ขี้เหร่เกินไป ก็เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับ คนงบน้อยนะ ซื้อไปใช้ก็ไม่ได้คิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะครับ มอเตอร์ขนาด 6,500 นะครับ RPM นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 2,600 มิลลิแอมป์นะ เพียงพอนะครับสำหรับการตัดผมนะครับ สำหรับเริ่มต้นนะ ก็ บริษัทผู้นำเข้าก็เป็น บริษัท SABS จำกัดนะอยู่ ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงตลาดบางเขนหลักสี่กทมอยู่ใกล้ๆช่างใหญ่นี่เอง บริษัทผู้นำเข้านะ ผลิตอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ราคาหลักร้อยหลักพันนะครับ ก็ มาดูครับว่า ปัตตาเลี่ยนตัวในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนะครับปัตตาเลี่ยน1ตัวนะครับมีรองฟันมาให้ครบเลย ฟันรองคลิปเหล็กด้วยนะ แล้วก็มีสายชาร์จน้ำมันแปรงปัดแล้วก็กันกระแทก นะครับมีหูปรับด้วยนะครับตัวนี้ที่สำคัญคือไร้สาย ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วแหละนะครับเป็นของคุณพี่ทองใบนะครับทำอะไรอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับคลองหลวงนะ มาดูครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง กล่องนะครับ กล่องชั้นที่2นะครับ ก็แข็งแรงนะครับ มีอะไรมาชนก็ไม่สามารถที่จะทำให้ อุปกรณ์นะครับในกล่อง บุบสลายนะ เนื่องจากแข็งแรงครับกล่อง ช่างใหญ่จับดูเขาแข็งแรงนะ บีบลงไปเนี่ยนะครับ ไม่มีบุ๋มไม่มีบุบไม่มีบี้นะครับแข็งแรง นะครับ ก็โอเคครับออกแบบมา สำหรับปกป้องอุปกรณ์ ภายในนะครับถือว่า ผ่านนะการออกแบบดีไซน์ของ กล่องนะครับกล่อง นะครับ แข็งแรง ในกล่องก็จะมีอะไรมีคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ Use Manual ครับ เปิดขึ้นมาก็เจออะไร เจอนะครับ ปัตตาเลี่ยนอยู่ข้างล่างนะครับ ปัตเตอร์เลียนอยู่ข้างล่างครับ มันต้องเปิดอย่างนี้ครับ เปิดอย่างนี้ มันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บมันต้องอยู่อย่างนี้นะครับเปิดออกมานะครับรับนะ มันจะเจอปัตเตอร์เลียนก่อน ปัตเตอร์เลียนห่อพลาสติกชั้นที่1นะครับชั้นที่1ดึงออกมานะครับเจอการกระแทกสีดำ นะครับการกระแทก นะครับ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับก็เป็น Super Deber นะ ดูฟันครับดูสำรวจดู น็อตนะ2ตัว สภาพปกติไหมสมบูรณ์ไหม นะครับแล้วก็ไปดูอะไร ไปตรวจดูก้านหูปรับนะ ตัวนี้จะพิเศษนะครับจะมีก้านหูปรับ3ระยะนะ เหมือนกับปัตเตอร์เลียน เจ้าดังนะครับ ที่ ช่างใหญ่รีวิวไปแล้วนะครับก็จะมี3แป๊กเหมือนกันเรียกเป็นแป๊กๆนะเป็นหลุมๆนะครับ ในหลุมนะสังเกตเข้าไปจะเป็นเหมือนจิระบีใสๆนะ มันจะหล่อลื่นนะครับทำให้การหูปรับไม่ฝืดนะดูครับ ตรวจ นะครับ ดูฟันครับโอ้โห รุ่นนี้ครับเขาให้ฟันเฟียดมาเลยนะ คุณเห็นฟันเฟียดไหมนะครับจะมีทั้งหมด2ใบมีดนะจะมีใบมีดล่างกับใบมีดบนนะครับแล้วก็มีอะไรซี่เล็กๆนะครับทีๆจะทำให้การไถ นะครับ เนียนกริบสะอาดนะครับเกลี้ยงเก่า นะครับ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ของ ใบมีดใบตัดด้านล่างนะครับ จะบางครับ ปลายจะบางครับเหมือนกับปัตเตอร์เลียน แบรนด์ดังของอเมริกาเลยนะครับ เขาก็ออกแบบดีไซน์ได้ดีครับ อาจจะมีการเลียนแบบ ก๊อปปี้คล้ายๆกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าการออกแบบดีไซน์จะให้ออกมาในรูปไหนนะ การหูปรับนะครับการระยะนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฟันศูนย์หรือว่าฟันปกตินะ เมื่อเกิดการนะครับวางทาบกับอะไรศีรษะ ต้นคอลูกค้านะครับ เขาเรียกว่าฟันศูนย์นะถ่ายขึ้นไปเนี่ย ครับ มันก็จะอะไรกินละเอียดกินสะอาดนะครับถ้าเราไม่อยากจะให้มันขาวมากนะครับแล้วก็มีการถอยหูปรับมานะครับ1แป๊ก นะครับ ถ้าอยากให้อะไร ยาวหน่อยก็2แป๊ก หรือว่าสุดๆเลย 0.5 ครับ 0.5 คืออะไร3แป๊กเลย เห็นมีหลุมไหมมีหลุม นะครับเพื่อ ให้ใบมีดนะครับมันมีการถอย ฟันบนถอยมามันจะได้ไม่อะไร ไม่สั้นติดหนังศีรษะจนเกินไปนะครับ เห็นไหม นี่ถ้ายกก้านหูปรับขึ้นนะครับ ขึ้นกลับมาขึ้นมาอีก3แป๊ก1 2 3ก็จะเป็นฟันศูนย์นะ ถ้าถอยมา1แป๊กนะครับก็อยู่ประมาณ 0.2 นะ ถอยมาเท่าไหร่2แป๊กก็อยู่ประมาณ 0.3 ถอยมาสุดก็เป็นอะไร 0.5 0.5 มิลลิเมตรนะครับเขาจะเรียกว่า 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 อะไรประมาณนั้น นะครับ สวิตช์แข็งแรงไหมนะครับสวิตช์มีเลขอะไรเลข0กับเลข1นะครับมีอะไรสำรวจดู มีน็อตอยู่3ตัวนะ บนฝาครอบนะครับ1 2 3นะครับเป็น ใช้ไขควงหัว แขกนะครับ ไขดูนะครับก็ได้ นะครับก็มีอะไรมีแบตเตอรี่1ตัวแล้วก็อะไรมอเตอร์ ตัวหมุนแค่นี้เอง มาฟังเสียงนะครับ ตอนทำงานนะครับตอนแบตเตอรี่เดินนะครับ ไฟแจ้งสถานะไม่มีบอกนะ คุณฟังเสียงครับเนี่ย ฟังเสียง เป็นไง แรงนะครับเนี่ย แรงครับ แรงมากเลย ไม่ธรรมดานะครับ มาดูว่า นะครับมอเตอร์แรง 6,500 RPM นะครับ เพียงพอนะครับสำหรับอะไร สำหรับการตัดผมนะครับให้กับคนที่เรารัก ให้กับ ลูกค้าหรือเอาเป็นตัวหลักตัวรองตัวเสริมได้หมดนะ เงยบอกว่าจะเสียงดัง นะครับก็ ฟังเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับในกล่องมีอะไรบ้างครับก็มาดูนะครับ สายไฟโอ้โห สายชาร์จให้มาแบบ ยาวมากเลย นะครับ ยาวมากๆเลย ผมอยากจะรู้ว่ามีความยาวเท่าไหร่ เพื่อนๆก็คงอยากจะรู้นะครับ ผมจะประมาณการเอานะ ความยาวนะครับ โอ้โห ครับดูนะครับ1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร โอ้โห3 เมตรครึ่ง จะเดินรอบตัวได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็มาดูนะครับว่า ตอนที่เสียบไฟชาร์จเนี่ย สถานะ เป็นยังไงบ้าง ไฟเข้าไหม ตอนเสียบนะครับ เสียบหัวชาร์จเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นสถานะไฟสีน้ำเงินนะครับ ควรจะชาร์จทิ้งไว้เท่าไหร่4 ชั่วโมงครับวันแรกเอาไปชาร์จทิ้งไว้เลย4 ชั่วโมง แต่นะครับ หลังจากเราใช้งานเสร็จนะครับแล้วก็ชาร์จไฟให้เต็มไว้ นะครับ แล้วค่อยปัดกวาดเสร็จผมแล้วค่อยเก็บนะ ขั้นตอนต่อไปมาดูวิธีการเลย มาดูวิธีการ ทดสอบ ใบมีด เปิดเลยครับใช้มุมเลื่อนด้าน ซ้าย ตรงกลาง แล้วก็อะไร ด้านขวา ปัตเตอร์เลียนนะครับรับคมมาเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมใช้ครับ โอ้แรงครับ ต่อเลย ก็มาดูนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับมี รองฟันโอ้โหให้มาอะไรเยอะแยะวะเนี่ย รองฟันครับรองฟันคลิปเหล็ก ดูดิ เหลือเฟือ เหลือเฟือครับให้มาทั้งหมดกี่ตัว2 4 6นะครับ ให้มาทั้งหมด6ตัวนะ มีเบอร์อะไรบ้างนะครับ มีเบอร์1 2 3 4แล้วก็เบอร์อะไร 0.5 แล้วก็1ครึ่งนะ เพียงพอครับสำหรับการไล่เฟดและสำหรับการเริ่มต้นตัดผม นะครับ แปรงน้ำมันปัดเสร็จผมนะ บางท่านก็บอกว่าช่างใหญ่ ใส่รองฟันยังไงอ่ะเดี๋ยว ช่างใหญ่จะใส่ให้ดูนะ ใส่รองฟัน สวมเข้าไปนะครับ เห็นไหม รองฟันคลิปเหล็ก สวมเข้าไปนะครับ แล้วก็อะไร เห็นไหมตัวเนี้ย ที่มัน ค้ำอยู่กับก้นปัตเตอร์เลียนนะเราง้างมันขึ้นมานิดนึงนะ ง้างมันขึ้นมานิดนึงกดเอานิ้วโป้งกดลงไป กดแล้วก็ง้างๆหน่อยนะครับ ได้ยินเสียงแป๊ก แน่นมากเลยครับแน่นปึ๊กเลย ทำไมถึงแน่นนะ ก็เพราะว่านะครับ นักออกแบบดีไซน์ของโรงงานผลิตปัตเตอร์เลียนของ Deber เนี่ย เขานะครับ ได้ออกแบบ รองฟันกับปัตเตอร์เลียนฟันให้มันเข้าชิดสนิทกันให้มากที่สุด ตอนไถผมตอนทำงานมันจะได้ไม่หลุด นะครับจะได้ไม่เกิดการพลาดนะ เพราะฉะนั้นก็ ลงตัวเหมาะสมนะครับคุ้มค่า บางท่านก็ถามว่าราคาเท่าไหร่ช่างใหญ่ นะครับ ก็ช่างใหญ่นะครับให้ทีมงานครับจัดส่งให้ลูกค้าพร้อมส่งเคอรี่รับคมเรียบร้อยนะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,380 บาทนะ รวมส่งเคอรี่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับรวมรับคมไปแล้วไปหาซื้อใช้นะ ครับเจอที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะครับ แล้วก็ปัตเตอร์เลียนตัวนี้นะครับ รับประกันมอเตอร์1 ปีเต็มนะ ครับทีมงานช่างใหญ่ก็จะดูแลเรื่องอะไรการ รับคมเปิดปากการอะไร การ ส่งเคอรี่บริการหลังการขายนะ เกิดอะไร บริษัทเขาจะรับประกันเฉพาะอะไรมอเตอร์ นะครับส่วนการซ่อมบำรุงรักษาการลับคมเนี่ยติดต่อช่างใหญ่มาได้เลยนะครับทีมงานช่างใหญ่เขาจะ ดูแลเรื่องการลับคมนะครับใช้ไปนานๆหาที่ลับคมไม่ได้ นะครับ ส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาให้ทีมงานช่างใหญ่ลับคม บอกไว้ก่อนนะว่าช่างใหญ่ไม่ได้ลับคมเองนะ ส่งทีมงานมืออาชีพนะครับลับคม นะครับวันนี้ก็ ใน กล่องนี้นะครับ มีอะไรก็ สำหรับลูกค้าหรือว่าลูกศิษย์ช่างใหญ่ที่ซื้อไปนะมีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ในกล่องนี้ครับใบรับประกันไม่มีมานะ เพราะฉะนั้น ก็คงนะครับ จะใช้นะครับใบเสร็จรับเงินหรือว่า วันที่ที่รับของนะครับเป็นตัวการันตีนะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับซื้อจากที่อื่นนะครับ เขาจะ อาจจะไม่มีรับคมไม่มีอะไรไม่มีบริการส่งเคอรี่หรือ ไม่มีอะไรไม่มีใบรับประกันนะครับแต่ว่าช่างใหญ่ลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็ทุกคนนะครับจะต้องได้รับการรับประกันนะตัวไหนที่รับประกันสินค้า มีบริการหลังการขายช่างใหญ่ก็จะบอก นะตัวไหนที่ ซื้อไปแล้วไม่มีประกันนะครับก็จะบอกตัวไหนที่ รุ่นไหนยี่ห้อไหนที่ ประกัน7วัน10วันช่างใหญ่จะบอกนะ ถามว่าปัตเตอร์เลียนราคาหลักร้อยหลักพันเนี่ย คุณจะเอาประกันนะครับเป็นปี6เดือนมันเป็นไปไม่ได้ นะครับถ้าคุณอยากจะได้ประกันศูนย์นะครับหรือว่าอะไรประกันมอเตอร์ยาวๆนะครับ ให้แนะนำให้ซื้อปัตเตอร์เลียนเจ้าดังนะแบรนด์ดังจากอเมริกานะ ช่างใหญ่ก็รีวิวไปหลายคลิปแล้วแหละ นะครับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน ที่กำลังประสบปัญหานะครับโควิดระบาดอยู่นี้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สู้อยู่กับมันให้ได้ นะครับ ก็ ช่างใหญ่ก็จะไป เดี๋ยวพานะครับทีมงานไปจัดส่งพัสดุ นะครับปัตเตอร์เลียน ให้ ลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่อยู่ทางราชบุรีแล้วก็ที่อยู่ปทุมธานีนะ แล้วก็มีหลายหลายรายการนะครับอยากจะได้อุปกรณ์ตัวไหนอยากจะได้ปัตเตอร์เลียนตัวไหน ขอให้โทรศัพท์สอบถามเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 0625483999 นะครับ โทรศัพท์สอบถามเข้ามาเลยมีงบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเขาจะแนะนำเองนะครับว่าคุณจะเอาไป ตัดผมไปเป็นช่างหรือตัดให้ลูกให้หลานตัดคนในครอบครัวหรือจะเอาดีไปเลยหรือจะเอามอเตอร์ทนทานไปเลย15ปีขึ้นไป นะครับหรือจะเอาแบบพอตัดได้อย่างนี้ชุดอย่างนี้ก็พอตัดได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ